มีโอกาสที่จะขึ้นไปปิดช่อฟ้า เว้นจาก ช่อฟ้า ท่าดอกคำหมู่หนึ่งหนึ่งร้อยจันทแสงจากหนองแสงหนึ่งร้อยบาทพ่อ
อาตมาภาพพระครูปัญญาสารโกศล รองเจ้าคณะอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ งานพิธียกช่อฟ้าศาลาการเปรียญ วัดคลองคูหาตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬโดยการนำของท่านพระครูสุวัชชัยกิจ เจ้าคณะอำเภอบึงโขงหลงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย ฝ่ายฆราวาสก็คือท่านนายกองค์การส่วนตำบลท่าดอกคำ ท่านประสงค์เวรุวนาธร พุทธบริษัททั้งหลาย มาร่วมพิธี มากมายได้สร้างศาลาการเปรียญ ศาลาใหญ่ใช้ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนา วันนี้จึงได้ยกช่อฟ้าก็เสร็จพิธีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อาไม่เอามาพูดไม่แล้วเนี่ยต้นพระป่า
ได้มาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
ใหญ่หนองแสงอ่า แต่บ้านอื่นมาไปที่เมาใจก็ได้นะ เมาใจก็ได้
อามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา อันเดียวมือไหนจังเริ่มดึง นะครับ ยังไม่ออกจากเสียบท่านพระครู่ยาบาลเด้อ
ปา ปาทากินะนิกา ตาเทปะทยา โย โห อังเก สีเส ปะทาวิปุคเล เก ตาภะพุทธานังอาคาปะ โต ปะโม ทติสุนาคา ตังสุมังคลัง ธรรม ปะนาปะทินัง
ตัวนึงแล้ว จะ
บนข้างล่าง ไปแม่ไปแม่ย่อมไปแม่ อ่าอ่าที่ให้ก็ให้ก็ให้แล้วก็แล้วถือถือไปเรื่อยๆอย่าปากแกเว้าเด้อ อ่าผู้เว้าอยู่พี่ผู้เว้าน่ะนั่งเว้าอยู่พี่ เออเออ
มา กินา นารา